แบบมากที่สุด แต่เราอยู่ร่วมกันชุมชนกับชุมชนได้มากที่สุด อย่างเช่น น้องๆแบบว่า ถนัดปลูกอะไร ถ้าสมมุติอยากขายให้เรา เราสามารถลงไปตรวจแป้ง รับซื้อได้ ตั้งราคาเองขายได้ครับผม ติดแบรนด์ของไร่ลุงลมสามารถส่งออกได้เลย ครับ
พี่คะ นอกจากจะมีร้านกาแฟแล้วในโรงแรมมีกิจกรรมอะไรอีกไหมคะ
ที่นี่จริงๆอ่ะพื้นที่ของเราเป็นศูนย์เรียนรู้ในด้านพลังงาน เรื่องการเกษตร เรื่อง คอร์สชาพวกเนี้ยเราจะมีเราจะมีรอบ อบรมแต่ละปีอยู่แล้ว คอร์สชาก็จะมีแบบประมาณสี่รอบต่อปีพวกเนี้ยครับเขาจะมา หัดเรียนรู้ในการ blend ชา ทำชาจากสมุนไพร ก็จะมีคอร์สเตรียมกลับบ้านก็จะเป็นแบบแนวคิดแบบ คนที่อยู่เมืองกรุงมานานแล้ว อยากกลับมาอยู่บ้านนอก อยากมาใช้ชีวิตบ้านนอก เราก็จะสอนในการทำปุ๋ย สอนปลูกผัก สอนอวางแปลงเกษตรพวกนี้ครับ แล้วก็จะมีด้านพลังงานที่ผมอธิบายไปทั้งหมดเมื่อกี้ ก็จะมาดูพลังงานในเรื่องพลังงานทดแทน พลังงานโซลาร์เซลล์ พลังงานไบโอแก๊ส พลังงาน ไฟฟ้าพวกพาราโบลาโดมทั้งหลาย ครับผม แล้วก็กิจกรรมที่สามารถเข้ามา walk in ได้เลยแบบไม่ต้องจองก็จะมีการทำผ้ามัดย้อมเป็นผ้าคลุมไหล่ผืนใหญ่ จะมีกระเป๋า มีเสื้อ มีผ้าเช็ดหน้า อันนี้เป็นโซนของผ้ามัดย้อม แล้วก็มีการทำไข่เค็มจาก ดินจอมปลวก ไข่เค็มสมุนไพรคล้ายๆไข่เค็มไชยา ที่นี่เราจะมีสูตรสอนการทำ แล้วก็จะมีทำคุกกี้ ดี ไอ วาย คุกกี้จากแป้งข้าวของเรา มีการทำพิซซ่า มี การเดินแปลงให้อาหารแพะแกะ เยี่ยมชมโรงแปรรูปทั้งหมดครับ
ครับ เวลานี้ก็ได้เวลาที่ นักเรียนนักศึกษาก็ได้เวลากลับแล้วครับทานอาหารเรียบร้อยแล้ว ก็มีรถประมาณเก้าคันนะครับ เรียกว่ามากัน จอดรถกันแน่นไปหมดเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ รถทุกคันก็กำลังจอดรอ นักเรียนที่ยังกินข้าวไม่เสร็จนะครับ หรือระหว่างการซื้อของอยู่บางคนก็เด็กๆสนใจ จะซื้อของกลับไปบ้านฝากคุณพ่อคุณแม่ต่ออีกนะครับ นั่นนี่คือ บรรยากาศของการจอดรถนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับเพราะนั้นโรงเรียนไหน สนใจก็สามารถมา ได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพูดอะไรนิดนึงครับพูดนิดนึงเป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้าง
ดีมากเลยค่ะอาหารอร่อยมากเลยค่ะ
เออขอบคุณมากครับ อ่าดีครับ ดีครับดีครับ ก็ รวมกันก็ประมาณเก้าคันด้วยกันนะครับ ก็ประมาณเก้าสิบกว่าท่านด้วยกันนะครับ ที่มาเยี่ยมชม การงานกิจกรรมที่นี่นะครับอืม อืม